ไปเจอคลิปหนึ่งมานะคะ เธอมาเล่าประสบการณ์ คือเธอทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วทีนี้ เธอเป็นพนักงานประจำ มีวันหนึ่งมีน้องคนไทย นะคะ เข้ามา เพิ่งเข้ามาทำงานนะคะ ยังไม่ได้เป็นพนักงานประจำ แล้วทีนี้พอเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกัน เขาก็เลยหยุดคุยกันนะคะ ทีนี้เพื่อนร่วมงาน มาเห็นก็เลยบอกว่า เธอมาคุยภาษาบ้านเธอได้ยังไง ไปคุยในห้องน้ำ ไม่รู้นินทาฉันหรือเปล่า หรือนินทาคนอื่นหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ เธอบอกว่าคือบอกกันดีๆก็ได้ไม่ใช่หรอ แล้วอย่างเธอกับน้องอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้คุยกันเสียงดัง หรือไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะ แค่แค่ทักทายกัน แล้วทีนี้เธอก็ไม่ยอม เธอก็เรื่องไปถึงหัวหน้างาน อ่า บทสรุปจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ที่ต่างประเทศ การทำงานนะคะ เขาจะใช้ภาษาภาษากลางนะคะ อย่างอย่างประเทศอื่นอันนี้ป้าแก้วไม่รู้แต่แต่ประเทศอังกฤษนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาจากเอเชีย ไม่ว่าจะมาจากเอ่อ โปแลนด์ มาจาก สวีเดน มาจากปากี มาจากอินเดีย หรือใดๆก็ตามแต่นะคะ ถ้าเวลาทำงานในที่ทำงานคุณต้องพูดภาษาอังกฤษเท่านั้น ห้ามพูดภาษาอื่นนะคะ มันเป็นการ การ respect นะคะ การให้เกียรติ การเคารพ นะคะ คือพูดภาษากลางให้คนอื่นได้เข้าใจด้วยว่าคุณพูดอะไรกัน นะคะ มันจะได้ไม่เป็นการว่าคุณนินทาเพื่อนหรือเปล่า นินทาเจ้านายหรือเปล่า หรือพูดอะไรในเรื่องไม่ดีหรือเปล่านะคะ ทุกที่จะเป็นแบบนี้ แต่มันก็มีหยวนๆนั่นนะคะ มันก็หยวนๆไม่ไม่ถึงกับตึงเป๊ะอะไรมาก <coughs> ก็คุยได้แต่อย่าคุยกันเสียงดังนะคะ ในเวลาทำงานก็ต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาทำงานกันไปนะคะ แล้วคุณมีความคิดเห็นเรื่องนี้แบบไหนอย่างไรนะคะ คือในแต่ละประเทศในแต่ละที่ทำงานเขาก็จะมีกฎของเขานะคะ แต่ อย่างหนึ่งนะคะ คือฝรั่งที่เป็นเจ้าของประเทศเนี่ย นางจะคิดว่า ตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นผู้ผู้หญิงนะคะ ที่ที่มักจะมีปัญหา คือนางจะคิดว่านางเป็นเจ้าของประเทศ กูยิ่งใหญ่ มึงมาทำงาน มึงเป็นต่างด้าวเข้ามา มึง มึงต้องเจียมตัวสิ มึงต้อง respect กูสิ มึงต้องเชื่อฟังคำสั่งกูสินะคะ แล้วไอ้การใช้น้ำเสียงตะคอกหรือน้ำเสียงไม่ดีเนี่ย ป้าแก้วแนะนำอย่าไปยอมนะคะ เมื่อก่อนป้าแก้วทำงานที่ทำงานเก่า ตอนเข้ามาแรกๆคือเราก็ยอมนะคะ เขาพูดอะไรหรือเขาอะไรตะคอกเราเราไม่พอใจก็อย่างมากก็ไปแอบร้องไห้นะคะ แอบร้องไห้แล้วก็ คุยกับ คนที่เราสนิทด้วยนะคะ ก็แอบร้องไห้ว่าทำไมต้องมาคุยพูดกับฉันแบบนี้ คือทำไมไม่พูดกันดีๆ คือพูดกันดีๆก็ได้นะคะ แต่พอทำงานนานไปหลังๆมามึงตะคอกมากูตะคอกกลับนะคะ แล้วก็จะถามตรงๆเลยว่าทำไมใช้น้ำเสียงแบบนี้ ฉันไปทำอะไรผิดขนาดนั้นเหรอ พูดดีๆไม่ได้เหรอ ฉันไม่ใช่ขี้ข้าคุณนะ คุณไม่ใช่บอสนะ คุณไม่ใช่หัวหน้างานนะ คุณก็แค่เพื่อนร่วมงาน ได้รับเงินพอๆกันกับฉันนะคะ คือคือหลังๆมานี่ก็ป้าแก้วก็ใส่เลย ดังนั้นป้าแก้วป้าแก้วอยากจะแนะนำสาวไทยนะคะ ที่แต่งงานมาหรือมาทำงานที่ต่างประเทศ อันไหนที่เราไม่ผิด เราไฟกลับเลยนะคะ ไฟกลับแบบเราอย่าใช้อารมณ์ในการไฟกลับนะคะ เราเราพูดเนี่ยพูดดีๆเลย ทำหน้านิ่งๆ ใช้น้ำเสียงนิ่งๆ ในการพูดกลับไปนะคะ ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ก็ไปที่หัวหน้างาน ไปที่เอ่อ supervisor หรือถ้ามันยังไม่ไม่ถึงที่สุดคือยังไงเราไม่ได้รับความเป็นธรรมไปที่ผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการยังไม่อะไรอีกไปที่ฝ่ายบุคคล ไม่ต้องกลัวป้าแก้วเจอมาแล้วป้าแก้วไฟมาแล้วไฟจนสุดนะคะ ไปจบที่ฝ่ายบุคคล ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะในการทำงาน ถ้าสมมุติเราเขาอารมณ์แรงมา เราอารมณ์แรงกลับ เขาก็จะเห็นว่าคนสองคนทะเลาะกัน แต่ถ้าคนหนึ่งแรงมาแล้วเราเป็นนิ่งๆ เรานิ่งๆ แล้วเราพูดดีๆกลับไปนะคะ เราจะเป็นฝ่ายถูกนะคะ